เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวนทำเลดีท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันครับ แปลงนี้เป็นบ้านพร้อมที่ดินนะครับ ด้านหลังมีแม่น้ำไหลผ่านด้วยนะครับ แม่น้ำประจำจังหวัดเลยนะครับ แต่พื้นที่สูงครับ แปลงนี้น้ำไม่ท่วม ด้านหน้าก็ติดถนนลาดยาง ใกล้โรงเรียนแค่ 700 เมตรเท่านั้นเอง ใกล้ Lotus BigC 9 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ได้ทั้งเป็นบ้านสวนความสงบสุขร่มรื่นนะครับ และก็ใกล้เมืองใกล้แหล่งความเจริญนะครับ ไม่เปลี่ยวไม่ป่า คุ้มกับคุ้มนะครับ อยู่อาศัยก็ได้ครับ ทำสวนปลูกผักปล่อยเช่าก็โอเคครับ ซื้อเก็บเก็งกำไรก็ได้ดีแน่นอนครับ ราคาขึ้นแน่นอน ใกล้นิคมอุตสาหกรรม 304 ครับ แค่ 9 กิโลเมตรเท่านั้นเอง ใกล้แหล่งทำงานครับ ใกล้ห้างใกล้ร้านค้า เข้าธนาคารได้เต็มด้วย เจ้าของขายเองครับ หลังนี้ ตอนนี้แล้วก็รีวิวดูตัวบ้านกันรอบๆครับ ดูกันใกล้ๆชัดๆนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดถูกใจให้ด้วยครับ มีบ้านสวยๆทำเลดีท่านผู้ชมได้เลือกซื้อกันประจำทุกวันเลย ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ตัวเลือกใหม่ๆครับ ก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ ถนนด้านหน้าครับ ถนนลาดยาง ถนนดี เดินทางสะดวก ไฟฟ้าประปาครบ มีเพื่อนบ้านครับ อยู่กันแบบไม่แออัดนะครับ ก็ยังมีพื้นที่ว่างๆเหลือๆครับ เข้าธนาคารได้เต็มนะครับ หลังบ้านก็สามารถทำกระชังเลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งทำเข้ากระชังได้ครับ ติดที่ครับแม่น้ำปราจีนนะครับ แม่น้ำปราจีนบุรีนะครับ แปลงนี้อยู่จังหวัดปราจีนนะครับ เจ้าของขายเองได้ราคาดีแน่นอน 2,150,000 บาทเท่านั้นครับ บรรยากาศในสวนครับต้นไม้ใหญ่แล้วครับ เก็บผลผลิตได้แล้ว เยอะด้วย ไฟฟ้าประปาพร้อมเข้าอยู่ได้เลย บรรยากาศร่มรื่นครับ ใครที่เบื่อความวุ่นวายในเมือง ก็สามารถไปอยู่อาศัยกันได้ครับ อย่างฟินๆเลยครับ เงียบสงบนะครับ นี่ครับ แต่ก็ไม่ไกลแหล่งความเจริญนะครับ เบื่อก็มาพักครับ อยากทำงานต้องการหางานต้องการความสะดวกก็ขี่รถออกไปในเมืองแค่ไม่กี่กิโลเท่านั้นเอง แม่น้ำใหญ่เลยทีเดียวครับ สามารถทำกระชงกระชังเลี้ยงปลาเลี้ยง กุ้งกันได้ครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนะครับ จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเพิ่มจากนี้ หรือจะนัดดูที่ก็สายตรงถึงผู้ขายได้เลย เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปนะครับ หรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ